ถูกผู้ใหญ่กดดันกินอยู่ก่อนแต่งเปิดบ้านนิววงศกรเผยเหตุคบนาวทิสานาฏ9 ปียังไม่คิดแต่งยกให้เป็นคู่รักมาราธอนอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงสำหรับพระเอกหนุ่มนิววงศกรกับนางเอกแฟนสาวรุ่นน้องนาวทิสานาฏเพราะถึงฝ่ายชายจะชอบแอบแกล้งแล้วลงรูปในไอจีบ่อยๆแต่ก็รู้ว่ารักกันมากเป็นวันครบรอบ9 ปีที่นิวนาวเป็นแฟนกันงานนี้นิวเลยขออวดโมเมนต์หวานแบบดีๆไม่แกล้งกันพร้อมเขียนแคปชั่นว่ามีความสุขใช่คำว่าแฮปปี้แต่ไว้ใช้กับ you ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันมากมายรวมทั้งยังเชียร์อยากให้แต่งงานกันแล้วด้วยเจอผลกระทบจากสถานการณ์ที่ผ่านมาที่หนักอยู่ไม่น้อยเลยตัดสินใจทำให้ปิดธุรกิจร้านอาหารและขายมอเตอร์ไซค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับนิววงศกร ปรมัตถากรโดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยเรื่องนี้พร้อมยอมรับมีคิดไม่อยากแต่งงานให้ฟังด้วยว่าร้านอาหารก็ปิดไป 3-4 เดือนได้แล้วตั้งแต่โควิดรอบแรกก็พยายามยื้อไว้แต่ไม่ไหวก็ปิดไปซึ่งมอเตอร์ไซค์มีหลายคันประกาศขายหมดคันสุดท้ายเพิ่งขายได้เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาความจริงประกาศขายมา 2 ปีแล้วแต่ขายไม่ได้เพิ่งขายออกที่ขายโควิดก็ส่วนหนึ่งแต่มองว่าอะไรที่เป็นภาระก็ไม่อยากเก็บไว้ส่วนข่าวดีเรื่องแต่งงานก็ยังไม่มีเคยคิด plan แล้วไม่เป็นดังที่คิดไว้เลยปล่อยไปตามธรรมชาติเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นความคิดไม่อยากจะแต่งก็เปลี่ยนไปตามอายุมีช่วงที่อยากแต่งมีลูกมีครอบครัวและมีช่วงที่ไม่อยากแต่งก็ดีเหมือนกันและคิดถ้ามีลูกคงจะลำบากในช่วงสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนความคิดไปเรื่อยๆนาวทิสานาฏเปิดใจเรื่องชีวิตคู่ยอมรับไม่เคยคิดเรื่องงานแต่งนิววงศกรอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วจดทะเบียนผูกข้อไม้ข้อมือจบเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนรอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีงานมงคลเสียทีคู่นั้นก็คือสาวสวยนาวทิสานาฏสอนศึกและแฟนหนุ่มหล่อล่ำนิววงศกร ปรมัตถากรที่คบหาดูใจกันมาได้พักใหญ่แล้ว ล่าสุดนักแสดงสาวได้มีโอกาสเปิดใจผ่านสื่อเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าความรักตอนนี้ก็แฮปปี้ดีส่วนเรื่องแต่งงานนั้นยอมรับว่าไม่เคยคิดเลยยังเป็นเรื่องของอนาคตที่ยาวนานมากส่วนตัวคิดว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วไม่ได้อยากแต่งงานด้วยซ้ำถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กันแบบนี้โอเคแล้วพ่อแม่รับรู้หรือถ้าเกิดว่าจะมีการจัดงานแต่งงานจริงๆคงจะไม่ได้จัดงานใหญ่โตถามว่าพี่นิวโอเคไหมเขาก็โอเคถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการน่าจะไม่ได้คิดตรงนี้เลยแต่พอเราอยู่ในวงการบันเทิงก็ต้องมีเรื่องของประเพณีต้องทำให้ถูกต้องก็คุยกันว่าถ้าเกิดสมมุติไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะมีจดทะเบียนผูกข้อไม้ข้อมือให้พ่อแม่รับรู้นิววงศกร นาวทิสานาฏเป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหากันมานานถึง9 ปีแล้วครับพร้อมเผยชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่แต่งงานก็ได้กับเรื่องอยู่ก่อนแล้วค่อยแต่ง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ